สวัสดีค่ะเพื่อนๆพาเข้าไปเลยได้อจ้า อุ้ยเห็ดอะไรเนี่ย อุ้ย อุ้ยเห็ดเกาหลัก เฮ้ยอุ้ยไม่แต่แก่ๆอุ้ยนี่ได้อยู่ สวัสดีจ้า อีกดอกหนึ่งอุ้ยแก่หมดเลย แต่ก็จะลองเอาไปดู สองดอกค่ะ สามดอกสี่ดอก นี่ อุ้ยอันนี้เห็ดผึ่งเลือด แก่แล้วนี่ แก่แล้วบเอาดอก นี่ค่ะ ไหนเห็นแวบๆไม่กี่อ๋อเลือตาถั่วไป นี่ค่ะเพื่อนๆสองดอกเห็ดเกาหลักเนาะค่ะ ไป หมานอีกแล้วจ้ะเพื่อนๆหมานหมาน ไปต่อจ้า โอ้ยว่านั่นบ่คือบ่เห็น ว่านั่นก็ได้อีกดอกนึงตรงนี้หาบ่ค่อยดีนี่จ้ะ อีกดอกหนึงค่ะหมานอีกแล้ววันนี้เห็ดเนาะเอาไปเถอะเพราะว่าเห็ดมันก็จีวายละ โอเคจ้าไปกันต่อค่ะ เก็บเหยียบ เห็ดอะไร อุ้ยมาโรนนั่น ขางามๆเลยจ้ะ ไปต่อจ้ะวันนี้คนหาเยอะหลุด3-4คันเลยไป คนหาเยอะหลุด3-4คันเลยเพื่อนเพื่อนที่ทันเข้ามาให้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย โอ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้ย คนหาเห็ดป่าแตกสดๆเลย พูดดังบ่ได้ค่ะ โอ้ยจะทันก็บ่เนาะ เห็ดปากกาหลังหินเอาไว้ที่ทันบ่เนาะบัดนี้ โอ้ย ปีนี้คือคนมาหาคักแท้ ไป <coughs> ย่า วันนี้บ่เก็บฟูดเด้อจ้ะเพราะคนมาหาตามหลังคลุ่มคลุ่มคลุ่มเลย คักเนาะพี่จ้ะ พี่ บ่ได้ตัดขาเด้อจ้ะเพราะว่าคนมาหาเฝ้าเก็บเฝ้า ออกหมานคือเก่าเก็บเพชรป่าเก่า ดูหมานพี่น้องเอ้ยดอกงามๆ ไปเอา บ่ตัดให้ดูดอกเด้อจ้ะเพราะว่า คนเก็บแข่งกันก็ฉันจ้ะ โอ้ยตายเพื่อนๆเอ้ย เก็บเห็ดบนนี้บ่สนุกเลย บ่สนุกจ้ะคนเข้าป่า เต็มดู วันนี้บ่ได้ตัดขาให้เบิ่งดอกเด้อเพื่อนๆเด้อเฝ้าเก็บจ้ะ มันมาที่เก่าจ้ะยานคนเข้ามาหาก่อนเดินมาถ้าบ่เดินมานี่บ่ได้เลยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ หาเห็ดผึ้งป่าเดิม นี่ค่ะเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ เป็นกำลังใจให้กัน นี่จ้ะอุ้ย ป่าเดิมจ้ะนี่อุ้ยนี่ดอกนึงเอาจ้ะ เอาไว้กันเอาอุ้ย อุ้ยหมานเด้อวันนี้เด้อหมานคือเก่าค่ะเพื่อนๆขนาดหาแล้วไปแล้วอีกรอบนึงได้เนี่ยมองดีๆ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเนาะ เจอแล้ว เจอมาแต่ไกลเลยนี่ ปาด จุ่มนึง สามดอกแม่นบ่ นี่ค่ะ มานเด้อเพื่อนๆโอ้ย เฝ้าบ่ดังบ่ได้ค่ะ นี่ค่ะ อีกดอกหนึ่ง สามสหายค่ะนี่ อุ้ย เน่าแล้ว ดอกนี้เน่าแล้วค่ะ บ่ได้ตัดขายเด้อจ้ะเดี๋ยวที่เราทำคลิปอันตัดขายเนาะค่ะเนาะอันนี้ ปาด ลอดสายตาเขา ยา พ่อใหญ่เราเห็นเห็ดว่าสันนี่จ้ะ งามๆเลยค่ะไปกันต่อค่ะขอกำลังใจด้วยเด้อจ้า มาโรนอยู่กับตอไม้ เห็ดเการักนั่นแหละ สวยสุดยอด วันนี้ก็มานี่เด้อค่ะเด้อ ผึ้งเลือด งามอีหลีแม่ดอกนี่ ฝรั่งว่ากิบว่าสั่น กิบก็สั่งแล้วเพิ่นกินแอลกอฮอล์บ่ นี่จ้ะมาน อยากได้เห็ดผึ้งมากกว่าจ้ะมานคือเก่า เราไปเต็มๆโดนหน้าซะนี่ งามบ่งามบ่เห็ดเก่าลักก็ได้ อันนี้เห็ดอิหยังบ่ฮู้เด้อ บ่กินดอกจ้ะ ให้เบิ่งซื่อๆเฮ้ยเห็ดน้ำหมากบ่ ไปต่อโอ้ยเพื่อนๆเห็ดอีหยังนี่ แม่นเห็ดนาแลบ่ค่ะเด้อ เอาไปอยู่จ้ะเนาะ ยังบ่เคยกินเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะเอาไปอยู่หุ้ย งามจ้ะแม่นบ่เห็ดนาแลบ่จ้ะ โอ้ยบ่กล้าเอาไปแต่ก็เอาไปน้ำล่ะค่ะเอ้า เฮ็ดนาแลนะเนาะค่ะเนาะโชคลาภหมานจ้ะหมานคือเก่าป่าเดินโอ้ยเดินมาเก็บเหยียบไหม โอ้ยเฮ็ดกำลังออก มาเด้อมาเด้อเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะชวนพี่สาวมาเก็บเด้อ เสาร์หน้านะจ๊ะ อุ้ย อุ้ยอยู่ใต้ไม้ แอบอยู่นี่เองพ่อใหญ่เพิ่นเห็น เฮาบ่เห็นเด้เนี่ย โอ้ย บ่ได้ตัดขาให้ดอก Mag noch eine Video von Schneiden bei Jetzt kein momentan, weil Leute so vier zusammen flicken, vier, fünf Auto. ปาด ปาดได้อยู่ ได้อยู่ปาด อยู่ใต้เงอะไม้บ่มีผู้ใดเห็น โคตรพ่อโคตรแม่เฮ็ด โอ้ไม่นะกอด โอ้ย เสียดายเด้เนาะ ปาด ปาดปาดปาดอีนางเอ้ย ไปบ้านไปไปบ้านน้ำกัน ไปไปไปโอ้ย อีพ่ออีแม่โอ้ยโอ้ยแต่ ว้ายขายังงามอยู่ ก็บ่เดินเท่าใดดอกจ้ะนั่น แม่งกำลังมาจ้า แม่งกุจี โอ้ยสีแดดเด้เนาะ นี่จ้าเอาอยู่ ฟองน้ำออกได้เท่าใดก็เอา โอ้ยคนหาเห็ดปีนี้เด้อจ้าวันนี้เด้อค่ะ รถ3-4 คันเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยดอกเอาบ่ได้ละ นี่ เอาซามันเถอะ คิดว่า แบ่งแม่งกินได้แต่ขาเอาก็เอาละ โอ้ยคักเนาะ อุ้ย เก็บผ่านไป ม่วนหลาย เก็บเห็ดไหมหุ่นอีกดอกหนึง ดอกเห็ดผึ่งเกาลัก นี่ค่ะ เห็นบ่ งามหลาย อุ้ย ขาแม่ง โอ้ยบ่ได้ มันอวบน้ำชื่นน้ำคักเฮ้ยเห็ดอีหยังนี่ พ่อใหญ่เราก็เรียกจูดๆว่าซั่น อุ้ย เห็ดผึ่งขาลายจ้ะ เห็ดผึ่งขาลายน้ำตาล ไปต่อจ้า โอ้ยนี่คู่เขาเด้ ผึ่งขาน้ำตาล เนี่ยหมวกน้ำตาลขาลาย โอ้ยสุดยอดมันคือเก่าจ้าปาดหมันเด้อ นี่จ้ะ อุ้ยนี่ ทางนี้บ่ได้มาจักที นี่อีกสองดอก ว้าวสุดยอด คุ้ม กางเกงตัวนี้สุดยอดเลยจ้ะบ่คัน โอ้ยตรงนี้ใส่ตั้งโดนแล้ว เกาลักเอาเลย แม่นบ่แม่นงามงาม มาเด้อจ้า ก่อนอื่นก็เข้ามารับชมก็ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยเราด้วยนะคะนี่จ้ะได้บ่ตัดขาเด้อทำคลิปตัดขาไปเต้ย โอ้ย เห็นดอกเดียวก็เรียกข่อยเนาะนี่อีกดอกนึงหน่อยๆเอาหมดอ่ะ อุ้ย เงอะ แค่นี้ อุ้ย ใช่เด้อ แม่ส จ้ะเอาแม่เงอะเสือมันอยู่ใต้เงอะไม่ หลักใหญ่เอาบ่ได้จ้า ตัดเอาจังซี่แล้วเนาะค่ะเนาะ มันแค่เก่าเพื่อนๆอาทิตย์หน้าจะพาพี่สาวเรามาเก็บเด้อ มันก็ยังพ่อมีให้เก็บอยู่ถ้าบ่ทันถ้าคนเขาบ่มาเก็บหลายแต่มือนี้ก็3-4ขั้นไหม ปื๊ด ปื๊ด อยู่เป็นกลุ่มเลยจ้ะนี่ อันนี้เห็ดแพพี่ แพพี่จะบ่เอา3ดอก4ดอกสันเด้ เป็นจุ่มเลย นี่ค่ะ งามทั้งนั้นโอ้ย <laughs> เจอเจ้าของ จ้ะ ย้ายย้าย ขออภัยด้วยหันกล้องเร็วจ้ะ นี่ดอกนึง ว้าว สวยยอด ปาด ขาอวบ ขาอวบขาใหญ่ คือเจ้าของเลยค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ <laughs> ขาใหญ่ขาอวบ เห็นบ่เห็นบ่เพื่อนๆนี่ค่ะ สุดยอด Wunderschön, wunderschön. โอ้ย ไปบ้านกับเรา คนนางมาแล้วกูหมาน โอ้ย จะทันบ่เนาะ พาพี่สาวมาอาทิตย์หน้า คนเข้าป่าหาแตกสดๆ เลย คักเนาะ จนฉันบ่ตัดขาเห็ดแล้วก็เอ้ย นี่ งาม งามสุดๆ เต็มตะกร้าอีกแล้วจ้ะ โอ้ย เห็ดเอ้ย คือมาอยู่ป่าน้ำ โอ้ย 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 ดีนะนุ่งเกงแบบกันแมงเขาอะ สุดยอด บ่มีคันเลย นี่ อีกดอกหนึ่ง เพิ่ง ที่ที่บ่ปิดหลุมนี่คือหนามเด้อค่ะ มันเจ็บ ไปจ้ะ สวย เห็นบ่ โอ้ย สุดยอด ฟิน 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 โอ้ย เน่า โอ้ย หัวนิ่มแล้ว แต่ว่าบ่เป็นหยัง ไปตัดเอาอันฟองน้ำออก โอ้ย หมานอีกแล้วเพื่อนๆ เอ้ย ไป ปาติโท เสียดายเด้ มันลักเกิดตั้งแต่มาเหิง ดู โอ้ย ฟองน้ำก็ไปแล้ว แต่ว่าก็จะเอาอยู่ ขาก็นิ่ม จ้ะ โอ้ย เอาอยู่ เอาขามันเนาะค่ะเนาะ ไปต่อจ้ะ นี่อยู่ในป่าหญ้านี่ ปาด เห็นน้องเยาหาอยู่ ปาด ขายาว งามด้วยจ้ะ อุ้ย ว้าว สุดยอด ไปต่อจ้า เหยียบกระโดดย้อยเลยเมื่อกี้ งามเด้อ แหม่มเอ้ยแหม่ม โอ้ย เสียดายเนาะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าวันเสาร์เด้อแหม่มเด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาหา มาแต่เช้าๆ เด้อแหม่มเด้อ มาแต่เช้าเลย ขนาดมา 10 โมงเช้า บ่ทันคนจอดรถกอดตั้ง 15 คัน สามสี่ห้าคัน ว่าไป วาด นี่อีกดอกหนึ่ง เก็บเดินผ่านไปเลย อยู่ใต้ไม้ อันนี้เห็ดนี่ก็กินได้จ้ะ แพ้ผิว แต่จะเอาแต่เห็ดผึ้ง เห็ดน้ำตาล โอ้ย สุดยอด อันเห็ดอันผึ้งเลือดก็บ่เอาละบัดนี้ พ่อใหญ่เราว่าบ่เอาดอก เธอกินแล้วแพ้ว่าซั่น ฉันก็บ่เอาซะแล้ว เอาแต่เห็ดผึ้งซะแล้วเนาะ โอ้ย สุดยอด โอ้ย เน่า เอาไป หลายขนาด ปีนี้มาหาตำป่าแล้วนี่ ได้อยู่เด้อค่ะเด้อ นี่ พอได้อยู่เด้อค่ะเด้อ ได้อยู่ ได้อยู่ นู่นอีกดอกหนึ่ง จะเขาเหงอะหาละทีนี้ ลุยป่า ปาดติโถ ฝรั่งเขาไม่คือคนไทยไง เขาบ่บุกคือเฮาไง โอ้ย แม่งอะเนาะ มากวนขาข่อยอีกแล้วเด้เนี่ย นี่ค่ะ ไปกันต่อค่ะ สวยๆ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อน ขอปิดคลิปไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ